สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนนะคะ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ หากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไม่รับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้ จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงาน การเงินสุขภาพความรักโชคลาภหรือไพ่ครูบาอาจารย์ของหมอหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายคุณอยากบอกหรือเตือนอะไรก็ขอให้สื่อออกมาไพ่ด้วยความแม่นยำนะคะ อันดับแรกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะแม่นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเรียบร้อยหมอขออนุญาตจับไพ่นะคะ ดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะเนาะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะอ่าอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอขออนุญาตเปิดไพ่เนาะเรื่องการงานหน่อยเป็นยังไง โอ้ในช่วงช่วงเดือนนี้รู้สึกจะติดลบนะคะ การงานการเงินติดลบนะ คนที่เกิดในเดือนตุลาเดือนนี้ค่ะ support ตัวเองดีๆนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดมีงานมีเงินทำงานประจำอยู่ มีเงินเก็บอยู่เก็บหอมรอมริบให้รัดกุมนิดนึงนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ภาระใช้จ่ายนะคะ หรือว่าเขาเรียกอะไรอะได้มาใช้ไปอย่างเงี้ยค่ะ ได้มาหมดไปลักษณะประมาณนี้ไม่มีเหลือเก็บนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินที่แบบว่ามันมีภาระหนี้สินต้องรับผิดชอบ แล้วค่อนข้างจะเหนื่อยในเรื่องการงานนะคะ การหักโหมการทำงานค่อนข้างจะเป็นงานหนักเศร้าซึมนะคะ มีความเครียดกดดันเยอะเลย สิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีหมอเขาต้องขอโทษนะที่พูดแบบนี้อาจจะหมดเงินไปกับครอบครัวนะคะ หรือว่าคนที่รู้จักจากลานะคะ หรือว่าเสียชีวิตเนาะหมอต้องบอกแบบนั้นนะหมดเงินกับด้านเนี้ยเยอะเลยสิ่งที่หมอบอกนะคะอ่ะแล้วก็คนที่ทำงานเนี่ยหาเงินเก็บเงินเนี่ยเก็บหอมรอมริบหมอมองว่าบางทีมันต้องมีภาระค่าใช้จ่ายรอบด้านนะคะ สิ่งที่หมอบอกใครที่ทำงานในด้านออนไลน์สื่อสารต่างๆนะคะ ดูการงานดีๆอย่าให้ขาดตกบกพร่องอะไร หรือตัวเราเองมีสติในการทำงานนิดนึงอาจจะได้อาจจะโดนตำหนิโดนว่านะคะโดนกล่าวว่ากล่าวตักเตือนหรือบางคนบางกรณีเกิดการเบื่ออยากโยกย้ายงานก็ได้แต่หมอมองว่าถ้าเกิดย้ายไปอยู่ที่ใหม่ถามว่าดีไหมมันก็ดีค่ะแต่ต้องดูนิดนึงภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางมันคุ้มกับที่เก่าไหมเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะเพราะบางทีมีเกณฑ์ที่อยากจะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนงานก็ได้สิ่งที่หมอเห็นนะคะมาในรูปแบบที่แบบว่าคิดไต่ตองไว้แล้วก็ได้นะคะมันไม่ได้แบบรูปแบบฉับพลันนะถามว่าลองพิจารณาดีๆในด้านนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะใครที่ทำงานในด้านอาหารร้านอาหารในช่วงนี้เดือนนี้จะเป็นการจับต้องการเงินนะคะสำหรับคนที่ค้าขายนะค่อนข้างจะดีนะคะหรือว่ามีลูกค้าเก่าวนกลับมาใหม่หรือว่าลูกค้าใหม่ที่รู้จักจากการที่ทำอาหารการกินของเราเขาถูกอกถูกใจอาจจะมีการบอกต่อหรือโพสต์ในโลกโซเชียลออนไลน์อาจจะมีการ popular มีชื่อเสียงดังขึ้นนะคะสิ่งที่หมอบอกสำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขายนะคะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะคะนิดนึงเนาะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะคะการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองราบรื่นมากขึ้นนะคะแต่ทำอะไรขอให้พูดดีคิดดีใจเย็นๆเข้าไว้นะคะสิ่งที่หมอบอกใครตักเตือนให้เก็บคำตักเตือนของเขานะคะมาเป็นบทเรียนเราเนาะ เอ่อมาเป็นการปรับปรับเปลี่ยนการดัดแปลงนะคะจะได้มีการงานที่มันเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะสิ่งที่หมอบอกอ่ะมาดูในด้านคนที่มีคู่มีครอบครัว งอนๆกันนะคะช่วงนี้ทะเลาะกันนิดหน่อยงิ้งงิ้งงังงังเนาะสิ่งที่หมอบอกแต่ก็เคลียร์กันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะบางทีอาจจะสามีทำงานหนักไม่มีเวลาให้เราภรรยาทำงานหนักไม่มีเวลาให้กันซึ่งกันและกันในเรื่องสิบแปดบวกสิ่งที่หมอบอกนะคะเดี๋ยวช่วงนี้จะดีขึ้นและปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะไม่มีอะไรค่ะไม่มีปัญหามาดูในด้านของคนที่โสด ไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะมีเกณฑ์เพื่อนแอบชอบเพื่อนนะคะหรือว่าเพื่อนชอบเราเราไปชอบเพื่อนก็ได้ลักษณะประมาณนั้นนะคะสิ่งที่หมอบอกและมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงที่เขาจะรู้สึกว่าชอบเราหรือเรา entertain กับเขาเขารู้สึกถูกใจเราก็ได้นะคะอาจจะมี moment การเปลี่ยนนะคะสถานะจากเพื่อนเป็นแฟนก็ได้นะคะในชั่วโมงนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะและไปในทิศทางที่ดีเพราะเข้าใจซึ่งกันและกันหรือเขารู้ประวัติตื้นลึกหนาบางของเราได้ดีก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเน้นรับพลังงานตรงนี้ไปมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะคนที่โสดสนิทในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่แบบว่า popular มีความสวยความหล่อโดดเด่นในโลกโซเชียลออนไลน์ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มต่างๆ Facebook Instagram TikTok นะคะมีคนเข้ามาจีบทาบทามหรือว่าอยากสนใจหรือบางคนบางกรณีอาจจะทำตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะอาจจะมีงานเข้ามาในด้านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะพวกรูปร่างหน้าตาผลิตภัณฑ์ผิวครีมหรืออาหารเสริมอะไรต่างๆเนาะสิ่งที่หมอบอกก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะคะสแกนนิดนึงเนาะรับงานแต่ละอย่างค่ะดูลายลักษณ์อักษรการเซ็นสัญญาการลงการจ้างงานอะไรต่างๆมันจะได้ไม่มี อะไรที่มันผิดพลาดตามมาในเรื่องการเงินเนาะสิ่งที่หมอบอกเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไม่ใช่ไปทำงานฟรีให้เขาแล้วเงินไม่ได้ค่าตอบแทนนะคะให้ระวังไว้นิดนึงมาดูในด้านของ สุขภาพร่างกายสิ่งที่หมอเตือนนะคะถ้าเกิดใครเสียคนที่อยู่ในครอบครัวคนรู้จักมักจีไปหมอต้องแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยงานขาวดำนะสิ่งที่หมอบอกนะคะหรือบางคนบางกรณีกำลังทำใจเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสุขภาพร่างกายตัวเองก็ดูแลนะคะหลับนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะอย่าเอาเวลาไปจ้องโทรศัพท์จอนานๆบางทีมันปวดหัวปวดสายตาไมเกรนได้สิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีระวังการกินมากเกินไปกินอาหารกินขนมก่อนนอนนะคะมันอาจจะทำให้เป็นไขมันสะสมพลังงานแคลอเรสเตอรอลนะคะได้เนาะหรือว่าเบาหวานตามมาให้ระวังไว้นิดนึงพยายามสวดมนต์ไหว้พระออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอบางคนบางกรณีอยู่บ้านใกล้ๆสวนสาธารณะไปวิ่งบ้างก็ดีนะคะมันจะได้ไม่มีพลังงานที่สะสมในเรื่องของความอ้วนเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะมาดูในด้านของโชคลาภสิ่งที่จะได้สิ่งที่หมอบอกนะคะอาจจะเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วให้โชคนะคะหรือเราไปซื้อติดไว้ลักษณะประมาณนี้นะคะหรือว่าที่อยู่อาศัยที่บ้านให้โชคเจ้าที่ก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่หากใครที่จะหวังมีบุตรมีมีลูกเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีได้นะคะในห้าเดือนนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่มาเห็นในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอสำเร็จสมปรารถนานะคะหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดภาระหนี้สินในธุรกิจการงานให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะพบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ